สูตรเด็ดราชาลูกค้าติดใจกับเมนูข้าวผัดสับปะรดเปรี้ยวหวานลงตัว สูตรเด็ดจาก Rachachooros ร่วมกับ Grace Culinary Art Academy พบกับเมนูข้าวผัดสับปะรดเครื่องแน่นแบบเน้นๆ มาพร้อมเทคนิคทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ยังไงให้เก็บไว้ใช้ได้นานสำหรับใครที่อยากเตรียมวัตถุดิบไว้ใช้ล่วงหน้า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเข้าครัวกันเลย เคล็ดลับทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ยังไงให้เก็บได้นาน เริ่มจากการเลือกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่ไม่ชื้นและไม่เหม็นหืน จากนั้นใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์และน้ำมันลงในกระทะตั้งไฟกลางคนเรื่อยๆ ทอดให้ได้สีเหมือนเปลือกไข่ แล้วเทกรองออกจากน้ำมันพักไว้ เมื่อพักจนเย็นแล้วควรเก็บไว้ในขวดแก้ว หรือโหลสุญญากาศ และเก็บไว้ในที่แห้ง ข้อสำคัญห้ามทอดให้ได้สีที่ต้องการ เพราะเม็ดมะม่วงหิมพานต์จะเก็บความร้อนไว้ทำให้ overcook ได้นั่นเอง มาถึงขั้นตอนนี้เรามาเริ่มทำข้าวผัดกันเลย ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง ใส่หมูลงไปผัดให้พอสุก และตามด้วยกุ้ง ตอกไข่ลงไปแล้วยีให้เข้ากัน ตามด้วยกุนเชียง และข้าวสวยผัดจนหอม ต่อมาใส่หัวหอมปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย แล้วตามด้วยตัวช่วยเด็ดอย่างผงชูรส ราชาชูรสผัดให้เข้ากัน จากนั้นใส่ซอสแม็กกี้ ผงกะหรี่ และสับปะรดหั่นเต๋าผัดให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วโรยต้นหอมเป็นขั้นตอนสุดท้าย จัดเสิร์ฟในลูกสับปะรด และเพิ่มความน่าทานด้วยลูกเกด หมูหยอง และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเมนูข้าวผัดสับปะรด เมนูน่าทานที่เสิร์ฟความอร่อยแบบจัดเต็ม เพื่อนๆลองทำตามสูตรนี้ดูได้เลยนะ confirm ว่าอร่อย และทำง่ายแน่นอน สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากได้สูตรเด็ดราชา ลูกค้าติดใจที่มาพร้อมทริคเด็ดปังๆแบบนี้ กดติดตามเราไว้ได้เลย แล้วครั้งหน้าอยากให้ทำเมนูอะไร คอมเมนต์กันไว้ได้เลย